สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับชัยเสริฐกิ่งเพชรนะครับที่ช่อง YouTube ชัยเสริฐกิ่งเพชรโหราศาสตร์นะครับ ในคลิปนี้นะครับก็ จะเป็นคลิปต่อเนื่องนะครับเนื่องจากผมได้ สอนวิธีการ เลือกเลขมงคล นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการ ดูปฏิกิริยาดวงดาวคลิปที่ผ่านมาเป็นการใช้ทักษะประกอบตัวเลขนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็น คลิปสอน หาเบอร์มงคลที่เหมาะกับตัวเราเองนะครับในคลิปที่ผ่านมาผมก็ได้พูดถึงว่า ทักษะ นะครับ ทักษะ ก็คือดาวพระเคราะห์ทั้งหมด8ดวง นะครับ1 3 4 5 6 7นะครับตารางแบบนี้นะครับก็เป็นตารางตายตัวนะ1 2 3 4 5 6 7 8นะให้จำรูปแบบนี้ เขาเรียกว่าตารางทักษะ ใช้ในการเลือกเบอร์มงคลนะครับ เช่นท่านเกิดวัน พุธกลางคืนนะครับ ก็กาดอกจันไว้นะครับแล้วก็ไล่เรียงตามเรื่องราวของทักษะทักษะจะมีทั้งหมด8เรื่องราว ก็บริวาร อายุ เดช สี มูละ อุตสาหะ มนตรี กาลี นะครับสมมติเกิดวันพุธกลางคืนก็เริ่มจากบริวารตรงนี้นะไล่เรียงไปตามลำดับเลย นะครับ แสดงว่าตำแหน่งบริวารอยู่เลข8ตำแหน่งสีก็จะอยู่ บริวารอายุเดชสี สีก็อยู่จันทร์ฉะนั้น เลขที่เป็นมงคลสำหรับคนเกิดวันพุธกลางคืน ที่สุดเป็นมงคลเสริมโชคลาภเสริมความสำเร็จ ก็จะเป็นเลข2เลขที่เป็นอัปมงคลนะครับเป็นกาลี ก็คือเลข5นะครับเนื่องจากอยู่ลำดับที่8บริวารอายุเดชสีมุละอุตสาหะมนตรีกาลี ถ้าสมมุติเราจะเสริมในเรื่องของ มนตรี แม้ว่าอุปถัมภ์ นะ ก็ จะใช้เลข7นะครับเนื่องจาก7เป็นมนตรีเดิม นะครับจะเสริมเรื่องงานก็ใช้ 4เพราะ4เป็นอุตสาหะนะครับก็เลือกตาม แล้วแต่คนแล้วแต่งานนะครับ ทีนี้ ห้ามใช้ก็คือเลข5นะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งเลวร้ายก็คือกาลีเลวร้าย อันนี้ก็ไม่ขอพูดเยอะเพราะว่าได้พูดไปแล้วในคลิปที่ผ่านมานะครับแต่ในครั้งนี้นะครับจะเป็นการดูปฏิกิริยาของตัวเลขนะครับ ในการเลือกนะครับอย่างเช่นเบอร์โทรศัพท์ 0 9 1 3 6 3 0 2สมมุตินะครับ ก็ดูปฏิกิริยาของตัวเลขว่าตัวเลขของเราเนี่ยมันส่งผล ต่อเรายังไง นะครับเมื่อได้ทักษะแล้ว สมมุติท่านเกิดวัน พุธกลางคืน เมื่อกี้ก็จะมีเลข3ซึ่งเป็นสี ไม่ใช่ขออภัยครับก็มีเลข2นะเป็นสีเกิดวันพุธกลางคืน สมมุตินะครับ1 2 3 4 5 6 7 8อันนี้วันพุธกลางคืนคือตำแหน่งนี้นะ คือดาวราหูนี่ก็บริวาร อายุ เดช สี มูละ อุตสาหะ มนตรี กาลี ดาวกาลีไม่มีแสดงว่าเบอร์นี้ก็ไม่มีนะครับ มีสีก็อันนี้มงคลแล้วหนึ่ง มีเดชไหมมีอำนาจเบอร์นี้มีอำนาจ อันนี้เสริมเรื่องสุขภาพคือดาวศุกร์นะเป็นอายุอยู่ เรื่องงานมีไหมไม่มีนะครับ มนตรีคุณอุปถัมภ์ค้ำชูไหมไม่มีนะครับก็จะดูกันแบบนี้นะใช้ทักษะประกอบแต่ เนื่องจากดวงดาวเนี่ย จะมีคู่ดาวอย่างสมมติ3กับ6เนี่ยมันเป็นคู่อะไร30คู่อะไร26คู่อะไร91คู่อะไรนะครับ ก็มีผลต่อ การ ดำเนินไป นะครับ แต่มีผลไม่ได้มากนะขึ้นอยู่กับรากกรรมรากชะตาฉะนั้นวิธีการเลือกเบอร์มงคล ก็จะเลือกโดยใช้ ตัวเลข ที่เป็นปฏิกิริยากัน ในทางโหราศาสตร์คู่ดาวก็จะมีหลายแบบนะครับ เราก็มาเริ่มที่คู่มิตรก่อน ดาวคู่มิตร นะ บทกลอนโหราศาสตร์ก็ขีดเขียนไว้ชัดเจนว่า อาทิตย์เป็นมิตรกับครู นะครับ อาทิตย์ เลข1นะครับ เป็นมิตรกับครู ครูคือเลข5จันทร์โฉมตรูคู่พุธนงเยาว์ จันทร์ บวกพุธนะครับศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาดาวศุกร์กับอังคาร ราหูกับเสาร์ เป็นมิตรแก่กัน นะครับ ก็ทางโหราศาสตร์ก็คู่มิตรก็จะมีด้วยกันคือ1กับ5อยู่ด้วยกันก็จะเกื้อกูลกันช่วยเหลือกันเพราะเป็นมิตรกัน2 4 6 3 7 8ก็เป็นดาวคู่มิตรก็จะเกื้อกูลช่วยเหลือกันฉะนั้นเมื่อใช้ดาวคู่มิตรมากๆก็ถือว่าดีกับดวงชะตา แต่จะมีอีกดาวคู่หนึ่งก็คือดาวคู่ศัตรู ดาวคู่ศัตรูก็จะมีหลายแบบนะครับก็จะมี อาทิตย์ผิดกับอังคาร นะครับ ผิดอังคารนะ1กับ3นี่อยู่ด้วยกันไม่ได้ พุธอันธพาลวิวาทราหู นะครับพุธกับราหู ศุกร์กับเสาร์ เป็นเสี้ยนศัตรู จันทร์กับครูเป็นอริแก่กัน ก็ดาวคู่นี้ ก็ยังพออารมณ์รวยได้เพราะเป็นดาว คู่ธาตุแต่หลักๆแล้วนี่อย่าอยู่ด้วยกันนะครับก็จะมีอีกตัวหนึ่งคือ1ดาวอังคารคือดาวแห่งการปะทะ ก็จะเป็นศัตรูกับ ดาว7นะครับซึ่งเป็นดาวเสาร์ นะมันวิวาทกันคู่นี้คู่อุบัติเหตุคู่ศัตรูก็ห้ามใช้ นะครับห้ามใช้ห้ามใช้ห้ามใช้ห้ามให้มันอยู่ด้วยกัน อันนี้ยังพออารมณ์อร่วยได้ นะครับแล้วก็2 7นะครับคู่พัดภาค นะครับดาวเสาร์ คือโทษทุกข์ นะดาวจันทร์คือผู้หญิง ก็เป็นดาวคู่พัดภาคนะ2 7ทีนี้ จะมีดาวดวงนึงคือ2 8นะคู่เป็นคู่เครดิตคู่หนี้สิน ตัวนี้ก็ไม่ควรอยู่ด้วยกัน นะครับ ทีนี้ก็หลักๆก่อนเอาหลักๆนะครับก็ประมาณนี้แล้วก็จะมีคู่ดาว ก็จะมีคู่ธาตุ คู่ธาตุนะครับดูจากตารางทักษะไปเลยคู่ธาตุ นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ คู่ธาตุก็คือ1กับ คู่ธาตุ1กับ7นะครับคู่ธาตุไฟ ครับ2กับ5คู่ธาตุดิน4กับ6คู่ธาตุน้ำ 3 กับ 8 คู่ธาตุลม นะครับ ก็คืออังคารกับราหู ฉะนั้นเราเนี่ย การดูดวงการหา เลขมงคลก็จะใช้วิธีการอย่างนี้ก็คือให้มันมีดาวคู่มิตรเยอะๆดาวคู่ศัตรูก็ห้ามอยู่ด้วยกันให้มันเว้นกัน นะครับห้ามใช้ในตัวเลข ถ้ามีก็ควรเปลี่ยนแล้วก็เน้นไปทางคู่ธาตุ แล้วก็จะมีอีกดวงหนึ่งคู่ธาตุก็จะเกื้อกูล นะครับเพราะมันเป็นคู่ธาตุเช่นคู่ธาตุไฟ ก็จะเกื้อกูล ไปในเชิงร้อนแรงเล่าร้อนถ้าคู่ธาตุดิน ก็จะไปเชิงมั่นคงคู่ธาตุน้ำก็จะเป็นการ เป็นลักษณะของการติดต่อสื่อสารเจรจาต่างๆคู่ธาตุลมก็ทำอะไรแบบผุบผับฉับไว ทีนี้เนี่ย ก็จะมีคู่เขาเรียกว่าคู่สมพลคู่สมพล คือ ดาว ซึ่งเป็นกำลังนะกำลังดาว บวกกัน ได้27คู่สมพลเนี่ย นะครับ คู่สมพลก็จะมี อาทิตย์นะครับ อาทิตย์คือกำลัง6อาทิตย์กับดาวศุกร์นะ คู่แรกนะครับ แล้วก็จะมี1กับ6อยู่ด้วยกันก็จะเกื้อกูลผลักดันกันนะครับ จันทร์กับราหูนะครับเป็นคู่สมพล นะครับ แล้วก็เนื่องจากราหูกำลัง12จันทร์กำลัง15อังคารกำลัง บวกกับพฤหัสนะครับ นะก็จะเป็นคู่สมพล แล้วก็พุธกำลัง17ก็บวกกับ เสาร์นะครับก็เป็นคู่สมพล นะครับ ก็เน้นดาวถ้าเอา คู่สมพลเข้ามาก็จะเกื้อกูลทำให้เบอร์มีสิริมงคลเพิ่ม นะครับเน้นคู่มิตรคู่สมพลคู่ธาตุนะครับก็จะเกิดสิ่งดีๆแล้วก็ใช้ทักษะเข้ามาร่วม ในการหา เบอร์มงคลหรือเลขมงคลให้กับตัวเองไม่ต้องไปเปลืองเงิน นะครับที่ไปซื้อเบอร์แพงๆเพราะว่ามันไม่ได้ต้องสนุกกับดวงเรา เพราะว่าคนเรามันก็เกิดแตกต่างกันนะครับก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับที่อยากจะมอบให้กับ แฟนเพจแฟน YouTube ช่อง YouTube ชัยศึกกิ่งเพชรของผมนะครับวันนี้สวัสดีครับ